สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนคือเก่าครับผมมื้อนี้มาอยู่กับช่องปังปอนด์ Channel ครับพี่น้อง คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้แปลกแน่มากผู้เดียวครับผมพี่น้องมื้อนี้ปอนได้เมนู น้ำพริกปลากระพงเฮ็ดเองนะครับภาษาบ้านปอนก็คือป่นครับผมป่นปลาแต่เอาเป็นเนื้อปลากระพงมาเฮ็ดเฮ็ดเองครับพี่น้อง แกล้มกับผักหลากหลายเลยมีบักพริกแหน่ต้นหอม หลายอย่างครับสะระแหน่ผักชีผักชีลาวมีเบิดมะระครับผมบักเขือแข้งบักแข้งก็มี ที่สำคัญครับพี่น้อง ข้าวเหนียวครับ <laughs> หนึ่งมาติ๊บหนึ่งครับผมบ่รู้ว่าสิเบิดบ่แต่หิวข้าวมาครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผม จัดเลยพี่น้องครับผม กินผู้เดียวครับมื้อนี้ น้องไอ้เพิ่น ผมเฮ็ดปลากระพงทอดน้ำปลาให้เพิ่นเอาผู้ละครึ่งโต <laughs> โอ้ย อันนี้ปอนเอามาป่นนะพี่น้องมาเฮ็ดน้ำพริก แซ่บๆพุ่นนะ หืม อืม อืม ถ้วยหนึ่ง อาจจะบ่มีวิธีทำให้เบิ่งนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าไม่มีใครถือกล้องให้ น้องไอดูน้องอันดาด้วย ไว้รอบหน้าแล้วผมจะมาทำให้ดูนะครับ เฮ็ดง่ายๆนะพี่น้องป่นบ้านเฮาอีกละ อากาศข้างหลังก็แดด มากมาก แซ่บนำกันเลยครับผมพี่น้อง อืม นะ มาครับพี่น้อง พี่ๆทุกคนเลย ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศมากินนำปอนเด้อ อืม เมนูคิดฮอดบ้าน ปอนคิดอยากนะครับพี่น้อง หรือซื้อปลากระพงมาตัวหนึ่ง เครื่องโตปอนเอามาเฮ็ดอีกเครื่องโตเอาเฮ็ด ปลากระพงทอดน้ำปลาให้น้องไอกิน ต้มปลาใส่ปลาแดกหอมๆ จีบัดนี้จีบักพริก จีพริกหอมแดงเอามาตำ อื้อหือ เฮ็ดเองมันสะใจเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเองเราสิปรุงแนวใดก็ได้นะเรามักรสใดเราก็ใส่รสนั้น ปอนบีบบักนาวใส่อีกเพื่อมีความเปรี้ยวนิดหนึ่ง บ่อย่าไปใส่หลายเด้อบักนาว เฟืองหนึ่งพอได้กลิ่นหอม ปั้นข้าวคำใหญ่ๆ โอ้ย หลายคนก็ไปเฮ็ดงานทางไกลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องดิ้นรน <laughs> อยู่ไกลก็ บางคนก็ได้กลับมาบ้าน บางคนก็หาเวลากลับมายาก แห่งเมนูแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ น้องปอนอู้ยกินเมนู เอื้อยกินฮอดบ้านเลยเพิ่นว่า <laughs> เมนูบ้านๆเฮา อืม อ๋อ แซ่บสวยคำ ใส่เนื้อปลาทูก็ได้ เนื้อปลานิลก็ได้ <laughs> แต่ผมใส่เนื้อปลากระพงเลย <laughs> แซ่บครับพี่น้องข้าวเหนียว อ่ะบกไปเครื่องแล้วครับพี่น้อง ปั่นคำใหญ่นะครับผม โอ้ โดนๆกินเทื่อนะครับ โดนกินเทื่อก็แซ่บนะครับพี่น้อง ป่นก็ได้น้ำพริก ภาษากลางภาษาเหนือเพิ่นก็สิเอิ้นน้ำพริกนะ บ้านเราก็เป็นป่น อืม อืม หลายหลายคนก็ว่าให้เว้าเรื่องชีวิตอีกแหน่ ความเป็นอยู่เป็นจั่งใด <laughs> อู้ยยาวว่ามันหนังเรื่องหนึ่งพู้นล่ะพี่น้อง คันได้เว้า <laughs> เว้าจั่งใดก็บ่จบ ชีวิตผ่านอุปสรรคมาหลายชีวิตปอน เยอะมาก เจอคนมาหลายรูปแบบ อยู่กับเจ้ากับนายก็เคยไปอยู่มา พอผ่านชีวิตมาเยอะพอสมควรนะพี่น้อง อายุก็บ่ได้หลายดอกสามสิบต้นๆแต่ ออกจากบ้านตั้งแต่น้อยครับ ออกจากบ้านแต่สิบกว่าอ่าสิบเท่าใดสิบสามสิบสี่ปี ในเมื่อ ในเมื่อเราไม่ชอบเรียน เราก็ต้องไปทำงาน <laughs> นะครับผมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าสิมาบอกให้ฟัง ว่าปังปอนออกจากบ้านแต่สิบสามสิบสี่ปีไปเฮ็ดหยัง <laughs> ไปอยู่ไส อิ่มครับพี่น้อง <laughs> นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ปอนก็เอาความแซ่บเมนูกินฮอดบ้านป่นบ้านเฮาง่ายๆเนาะครับพี่น้อง อาจจะบ่มีวิธีทำ ไว้รอบหน้า เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับก็เฮ็ดบ่ยากหรอกครับ พร้อมผักเครื่องเคียงข้าวเหนียวฮ้อนๆเอามาแซ่บๆนำกันกับพี่ๆน้องๆมื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้านำปังปอนเด้อครับ สวัสดีครับ